สวัสดีครับ อยู่ช่องออมสินออนทัวร์เด้อพี่น้อง ตามมาทัวร์กับทีมงานคุณปู่เหมือนเดิมเด้อ กับเจ้าดำหกล้อดำกรีนหกล้อสีเขียว คุณปู่แกย้ายบ่อนะโอ้ ย้ายมาบ่อไหนบ่อใกล้ๆบ้านแกเลยเมาหิน เมาหินปูนแกมาเอาหินปูน เนี่ยกำลังขูดหินปูนนี่นี่ แข็งเด้อดินหินปูนแกว่า งานเที่ยวนะประมาณสักสองร้อยเที่ยวแกว่า พอยังลูกพี่ไปไปไปฟันแกจะหมดบ่ ไป ดินสวยๆเลยใครต้องการ ตักเข้าไหมลูกพี่ แก้นอยู่พี่ ดินหินปูนจะมา ฟันมันหมดแล้วลูกพี่เอ้ย เปลี่ยนฟันมันใหม่หน่อย ไอ้ตรงมีน้ำเนี่ยก็ลึกสุดบูมเหมือนกันนะพี่น้องตรงที่มีน้ำเนี่ย ไม่ใช่ตื้นๆเลยตรงที่มีน้ำเนี่ยลึกกว่าตัวนี้อีก เออ ทำไมเอาทีละน้อยแท้ลูกพี่ เดี๋ยวมาเก็บงานตรงนี้เสร็จลูกปู่แกจะกลับไปตรงที่บ่อบ่อหินเหมือนเดิมด้วย บ่อตรงที่ อาจารย์ไปทำไปทำวัดนั่นแหละ ยังไม่เสร็จ แกขอย้ายมางานนี้ก่อน เดี๋ยวพี่แกจะไปเรียงหินให้ดูแกว่าเรียงหินสวยๆ เดี๋ยวตามกันดูนะ โอ้ พี่แกว่ามันแข็งนี่นะไม่ใช่ไม่แข็งเลยหินแบบนี้แกว่า เลยไปเลยพี่ ไม่รู้แกได้กี่รถแล้วเด้อแกย้ายมานี่ วันที่สองแล้วมั้งย้ายมาตรงนี้ ให้รถถอยไปอีก จะปูทาง ย้ายรถถอยไปอีก จะถามแกจะเอาลงอีกไหม โอ้แข็งนะลูกพี่นะ เออ รอยกเลยนะ รอจะยก มันไม่ใช่หินตัดนะพี่น้อง หินแบบนี้เปลืองฟัน ฟันนี่ขาวเลี่ยมเลยแหละจะหมดไวด้วย มาดึงรถลงไปรถเปียบแกอยู่ข้างล่างนะไม่รู้แกลงไป ฝั่งไหนไม่รู้ รถประจำตำแหน่งแก เออ ไม่แข็งสิลูกพี่เอ้ย จะเจาะทะลุไหมลูกพี่ มันไม่ใช่หิน แบบไหนดิโน่นๆแบบก้อนใหญ่ๆแบบโน่นนะ ตอนนี้ยังไม่แข็งถ้ามันแข็งมาจะเป็นหินแบบนั้นเลย นี่ก้อนใหญ่ๆ ขนาดยังไม่แข็งด้วยนี่ เอาฟันใหม่มาเจาะหน่อยลูกพี่ ฟันนี้รู้สึกว่าจะหมดแล้วเอาฟันใหม่มาเจาะหน่อย โอ้ ปูไปนู่น ดินคูสระตรงนี้ใหญ่ๆแกเอาไปหมดแล้วเด้อ เมื่อก่อนคูสระนี่เขานี่แหละตรงนี้แหละประมาณนี้แหละโอ้ถึงนู่น ที่แกเก็บไปหมดแล้ว แล้วว่าจะเอาดินตรงนี้ขึ้นมาทดแทน ทำไมลูกพี่เอาไปลาดยางวะ หรือจะให้รถไปโน่น หรือจะรถเปียบออกยังไง ไม่ลาดเรียบดีแท้ เอาไงจะเปียบขึ้นมาบ่ เออเปียบขึ้นมาได้ยังไง มันจะให้รถไปนู่น หินก้อนใหญ่ๆแกอยู่ตรงนี้นะแต่แกฝังไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวแกฝังแล้ว แกทำเป็นท่าน้ำให้ด้วยเลยเห็นไหมมีกระติก มีกระติกเขียวๆนี่ ท่าชมวิวแกว่า บ่อลูกนี้ประมาณสัก สองไร่ได้มั้ง บ่อลูกนี้ลูกใหญ่อยู่ด้วย แต่ยังไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จนี่ประมาณสักสองไร่บ่อลูกนี้ ทำไรลูกพี่ รถหกล้อทำไมมาช้าแต่มันติดอะไรมันติดรถแห่ป่ะ เดี๋ยวแกจะเอารถขึ้นมาอะไร เลิกงานแล้วติ หมอบรถทำไมลูกพี่ ลูกพี่แกจะอัดจระบีนะ มันติดรถแห่นะพี่น้องรถหกล้อรถดำมันติดรถแห่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ได้พี่น้องด้วยให้ลูกพี่แกอัดจระบีก่อน เห็นว่าแก่ๆอย่างนี้แกอัดอัดจระบีอยู่เด้อ <laughs> ไม่ใช่ว่าแกไม่อัดนะแกอัดจระบีอยู่แกว่า นั่งยอกๆอยู่นั่นอัดจระบีเอง นะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยดูดูดินดูดิน นี่ มันจะเป็นดินหินปูนดินพวกนี้อย่างสวยเลยเด้อไปไปถมที่นะ ดินหินปูนแกว่า อัดที่นี่ โดนน้ำเข้าไปเหยียบหน่อยเหยียบไปเหยียบมานี่แน่นปิ๊กปิ๊กเลยเด้อดินแบบนี้นะ นะ มันไม่มีใครค่อยขุดให้แต่แบบดินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อมันขุดยากเลย มันเจ้าคุณปู่จัดให้นะ เอาเลยพี่